สวัสดีจ้าทุกคนพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาแจก พื้นที่ถ่าย MV ดารา ลิซ่าทุกคนน่าจะรู้จักดีนะ แล้วก็มีท่าเต้นของลิซ่าด้วย เดี๋ยว แล้วก็ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วยจะไม่พลาด ID มากมายน่ารักน่ารักมาฝาก แล้วก็ทุกคนค่ะอยากได้ ID มากมายน่ารักน่ารักก็ ไปติดตามช่องที่ เราเปิดไมค์ด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ในวิดีโอนี้นะ ก็ทุกคนก็กดเข้าไปเลยไปเอา ID มาน่ารักน่ารัก มามากมายเยอะแยะ เอาไปเลย ทุกคน ตอนนี้เรามาดู ID ที่ถ่าย MV ของลิซ่าดีกว่า นี่ไง ID กดโอเคเลย กดดาวน์โหลด แต่มันเข้ายากหน่อยนะ พื้นที่ของถ่าย MV ของลิซ่า มันเข้ายากหน่อยนะทุกคน ตอนนี้เราปิดเน็ตก่อน ไม่อย่างนั้นมันมีคนโทรมารำคาญ ตอนนี้เรากำลังบินไปเลย ถ้าเราใส่ ID เสร็จแล้วเราก็ต้องปิดเน็ตเลย เดี๋ยวจะมีคนมารำคาญ โอเค อ้าวไหนนี่เหรอ มาถึงแล้ว อ้าวเข้ายังไงพี่ ก็บอกไปแล้วว่า พื้นที่ ถ่าย MV ของลิซ่ามันเข้ายาก ดูสิเข้าไม่ได้นะนี่ นี่เข้าไม่ได้นะ แต่เรามีวิธีเข้า ทำยังไงให้มันเข้าได้ เรามีวิธีนะทุกคน ถ้าทุกคนมาถึงแล้วทุกคนก็เดินมาใกล้ๆตรงนี้เอาขยับมาตรงนี้ดีกว่า เอามาตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เราไปเลือกไอ้ ใส่บอสใส่มอนตัวนี้ใส่ตัวนี้ขึ้นมานี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขียวๆอ่ะเราไปเลือกมันมาแล้วก็เราก็นั่งเลยเดินขึ้นแล้วก็นั่งแล้วก็กดไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดไปตัวนี้ แล้วก็กดไปตัวนี้เห็นไหมนี่ที่เราชี้อ่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้น อ้าว อะไรเนี่ยเลื่อนขึ้นนะ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาไหมสิ นี่ ใช่ละใช่ละ ให้มันขึ้นเป็นขอบสีส้มๆไอ้สีชมพูนี่นะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนี่ กดตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเราที่กดไหมนี่ เห็นไหมแล้วก็กดไปเลย ตอนนี้เข้าบ้านลิซ่าได้แล้ว เขาให้เยอะๆเลยเสร็จแล้วก็กดกากบาท แล้วก็ค่อยหมุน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 นี่ไง เข้าบ้านลิซ่าได้แล้ว ทุกคนนี่ไงบ้านลิซ่าไม่ใช่บ้านลิซ่า ที่ถ่าย MV ของลิซ่า นี่ไงทุกคนก็ดูไปเลยนะ ประมาณนี้นี่ไง น่ารักไหมนี่ โอ้โห นี่ชอบมากเลย เดี๋ยวปรับสีก่อน เอาเป็น เบอร์6นะ โอ้โหสว่างขึ้นเลยทุกคน ชัดจริงๆเลย อ่ะเข้าไปข้างในดีกว่า อือหือ นี่ไง โอ้โห น่ารักเวอร์เลยอ่ะ ดูที่นอนสิก็ ทีมของลิซ่ามันจะมี4คนใช่ไหม เขาก็มีผืนไอ เตียงนอนก็สี่เตียงนะทุกคน คนละสีด้วย โอ้โห แล้วก็ตู้ใส่เสื้อผ้าก็เหมือนกัน เขามี4คนใช่ไหมเขาก็มีตู้ใส่เสื้อผ้าสี่กระเป๋าก็เหมือนกัน เขามีสี่เหมือนกัน เก้าอี้ก็มีสี่เหมือนกันนะ แล้วก็ที่เต้นอ่ะที่เต้น เดี๋ยวเราจะมาเต้นให้ดูแป๊บนึง แล้วก็ที่นั่ง ดูทวงทีวีอะไรเนี่ย อ่ะตอนนี้เราจะมาเต้นให้ทุกคนดู ว่ามีท่าเต้นของลิซ่าไหม อ่ะ จัดไปเลย มีสิ เพราะว่าเราเคยสอนไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ของท่าเต้นของลิซ่านะ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ย โอมาไลเบสตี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  ใช่ไหมเนี่ย ดูไป ใช่ไหมเนี่ยท่าเต้นของลิซ่านะดูไป เหมือนบ้างเลยใช่เปล่า นี่ไง ก็ ทุกคนถ้าอยากได้ท่าเต้นแบบนี้ เราก็สอนดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ไปแล้วนะหมดละเอาไปดูอีกท่าหนึ่ง ไปดูอีกท่าหนึ่ง นี่ใช่ไหมเนี่ยทุกคนใช่ท่าเต้นของลิซ่าไหมเนี่ย ฮะ ใช่ไหม โอมาไลเบส ตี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  เดี๋ยวลองเพลงเหมือนเขาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่ะ โอ้โหท่าเต้นนี้โคตรน่ารักเลยแล้วก็ ยาวด้วยนะ เอาไปไหนเนี่ยเขาอยากดู ดูสิ อ่ะเดี๋ยวยังไม่หมดอีก นานมากเลยทุกคน แต่คนงงสิทำไมของเรามีของเราทำไม ของทุกคนไม่มี ก็ ถ้าทุกคนทำตามเราทำตามแอดมินอะมีแน่นอน ถ้าทุกคนดาวน์โหลดใน Play Store ไม่ได้ไม่มี ตอนนี้เราก็ จบไปแล้วท่าเต้น นี้เดี๋ยวเราจะ เริ่มอีกใช่ไหม เดี๋ยวเมื่อกี้ นี่ท่าเต้นแบบนี้ใช่ ท่าเต้น14นี่ท่าเต้นนี้ก็ดังเหมือนกันนะ นี่อ่ะเต้เต้เต้ เต้ทุกคนน่าจะได้รู้จักเพลงนี้แล้วนะ เขาดังมากเลยเพลงนี้นะ เต้เต้ถ้าชวนเพื่อนมาด้วยไม่ได้เลยนะ ถ้าชวนเพื่อนมาด้วยต้องอุ้มใช่ไหม เต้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  สนุกจังเลย มัน นานด้วยนะถ้าเต้นอันนี้ ยาวด้วยอ่ะ ทั้งยาวทั้งนานเลยอะไรเนี่ย นานนะดูสิติดติด หมดแล้วเหรอ โอ้โหสนุกดีจังเลย ถ้าเต้นอะไรนี่ ถ้าเต้นนี่ทุกคนน่าจะรู้จักแหละไม่ต้องบอก อ่ะ แล้วก็มีท่าเดินด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ มาใส่ท่าเดินก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ท่าเดินติดนี่ ฉันมาแล้ว ท่าเดินใหม่ นี่สนุกจังเลย นี่เห็นไหม <laughs> เป็นไงบ้างท่าเดินใหม่ เดินขึ้นแล้วก็เดินลงเดินขึ้นแล้วก็เดินลง เป็นไงบ้าง ท่าเดิน เย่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 ทุกคนงงสิ เมื่อยจังเลย วันนี้ ทำงานทั้งวันเหนื่อยจังเลย นี่อะไรเนี่ย นี่ทำแบบว่าเราดู ชาวบ้านทะเลาะกัน ก็หมดละอันนี้อันเก่า หมดละ เป็นไงบ้างทุกคนตอนนี้เราก็รีวิวไปหมดแล้วถ้าทุกคนอยากได้ท่าเต้นก็ไปทำตามเราสอนนะเราสอนอัปเดตแล้วทุกคนก็ไปทำตามเลย นะ ก็ ขอบคุณมากเลยที่ผู้ติดตามช่องของเราเดี๋ยวเราจะเอา ID มากมายน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนอีก บ๊ายบายรักทุกคนนะ เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนเดี๋ยวก่อนจะลาถ้าทุกคนบินขึ้นไปอย่างนี้นะ จบเลยจบเลย จบเลยถ้าขึ้นอย่างนี้จบเลยเข้าบ้านลิซ่าไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่บ้านลิซ่าพื้นที่ของลิซ่าไม่ได้เลย นะ แล้วนี่ทำไงเนี่ย เราก็ใส่ บอร์ดไอเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราลองกดไวๆก่อน เพราะว่าเราสอนไปแล้วครั้งหนึ่ง เอาตัวนี้ลบทิ้ง แล้วก็เดินขึ้น กด เข้ามาอีกรอบนึง ตอนนี้เข้าแล้ว เห็นไหม เข้าไปแล้ว คนที่ไหนเนี่ยหมุนกลับมา นี่ไง เข้าได้เหมือนเดิมเห็นไหม ถ้าทุกคนบินขึ้นเนี่ย จบเลย นะ แล้วก็ ถ้าทุกคนเดิน ถ้าทุกคนไม่ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนว่าประตูมันเปิดจริงๆมันไม่เปิดนะเหมือนว่ามันมองทะลุใช่ไหมเหมือนว่ามันเปิดจริงๆไม่ใช่นะถ้าทุกคนเดิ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 นแล้วเฟอร์เจอร์ออกนอกแบบนี้จบเลยนะเห็นไหมเราต้องเข้ามาอีกทีนึงก็ทำเหมือนเดิมนะเห็นไหมก็ยากเห็นไหม ก็ยากนะเห็นไหม เห็นไหม โอเคก็ มีแค่นี้นะบ๊ายบายไปละตอนนี้ไปจริงๆแล้วรักทุกคนนะ ไปแล้วเอากลับไปดีกว่า ไปทางไหนเนี่ย